ท่องเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม ทททเขาเพิ่มเติม แหล่งท่องเที่ยวแสนมากมาย เช่นท่องเที่ยวเชิงอาหาร เชิงบริการเชิงสุขภาพ ประสบการณ์แบบหรูหรา luxury เที่ยวเมืองไทยวันนี้ Amazing ยิ่งกว่าเดิม นั่นน่ะสิเพราะเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยมีของดีอีกเพียบเลยพี่น้อง
วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ สิบสี่ กรกฎาคม หกห้า ซึ่งตรงกับวันเข้าพรรษา เวลาขณะนี้ก็ สิบเอ็ดโมง แดดกำลังร้อนอยู่ ก็วันนี้ได้พาลูกกับหลานมาเที่ยวที่ วัดถ้ำเสือ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดกาญจนบุรี ได้ไปกราบนมัสการ หลวงพ่อชื่น ที่วิหารหลวงพ่อชื่น ซึ่งสรีระของท่านไม่เน่าเปื่อย วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ สิบสี่ กรกฎาคม หกห้า เวลาก็ประมาณบ่ายสามโมง ก็พาหลานมา เที่ยวที่ Ananta River ไซต์รีสอร์ท ที่อยู่ที่อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี อาพักผ่อนที่นี่ สองคืน สามวัน รูปแบบของที่พักที่นี่ก็จะเป็นแพแฝด ตั้งเรียงรายกันอยู่บริเวณรอบๆเขื่อนศรีนครินทร์ ลักษณะเป็นแบบนี้ หนึ่งแพก็จะมีสองห้องนอน ในหนึ่งห้องนอนก็มีสองเตียงใหญ่ วันนี้เราได้ที่ห้องปลาบัว ห้องเบอร์ ยี่สิบเอ็ดทับหนึ่งกับสอง ด้านหลังของห้องพักของเราก็จะมีสวนน้ำอยู่ มีสวนน้ำอยู่ นะ อีกสักครู่แดดร่มลมตก เราก็จะไปเที่ยวสวนน้ำที่อยู่ข้างหน้านี่แหละ โอเคอ่าตอนนี้ไปเดินไปที่พักก่อนนะ ไปพักผ่อนก่อนอีกสักครู่หนึ่งเราจะไปเล่นสวนน้ำกัน ตอนนี้ก็พาหลานๆมาเข้าที่พักเรียบร้อยแล้ว เป็น Ananta Hillside Resort ที่อยู่ที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี เราได้ ได้เช่าห้อง ปลาแฝด ซึ่งเป็น แพ ที่มีสองหลังอยู่ติดกัน แต่ละหลังก็มีสอง เตียงนอนใหญ่ๆโอ้เด็กๆชอบมากเลยกระโดดโลดเต้นใหญ่เลยเตียงเสริมก็ยังมีเลยพร้อมที่จะให้เด็กๆมาเสริมเตียงได้ ห้องกว้างขวางใหญ่โตมากเลย มีแอร์มีพัดลมทีวีตู้เย็นพร้อมหมดทุกอย่าง เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง
มีข้างนอกด้วย
อ่ามีข้างนอกเราก็จะไปเล่นสวนน้ำที่อยู่หน้าบ้านนี่แหละ ไม่ได้อยู่ไกลที่ไหนเลยเห็นไหม เด็กๆจองไว้ละอ่า เอา ลองเอาเท้าจุ่มน้ำดูน้ำก็คือน้ำในเขื่อนเย็น นะ นี่ขณะอากาศร้อนจีแล้วนะยังเย็นอยู่เลยน้ำยังเย็นอยู่เลย นะ อ่ะจุ่มดูไหม อ่านี่ก็สวนน้ำตอนนี้อากาศยังร้อนอยู่ เดี๋ยวตอนนี้บ่ายสามโมงนะเดี๋ยวสักบ่ายสี่โมงก็กำลังดีเลย ก็จะ ไปเล่นสวนน้ำที่เห็นข้างหน้านี่แหละ สวนน้ำสำหรับเด็กก็มีอยู่หลังบ้าน มีสองอย่างให้เลือก
มีล่องแพเปียกด้วย
ขณะนี้เวลาประมาณห้าโมงเย็น นะพวกเรา ที่มาเที่ยวกันมาพักกันที่อนันตา ริเวอร์ฮิลรีสอร์ทก็มาล่องแพเปียกกันแพเขาก็เป็นลักษณะเป็นแบบนี้ เป็นท่อยางซ้อนๆกัน อ่า ไปถึงนู่นยาวเฟ้ยเลย
ตลอดนะครับไม่ต้องถอดออกนะฮะด้านข้างสองฝั่งหย่อนขาลงได้นะครับระหว่างแพชนแพ มันจะมีข้อต่อมันจะมีช่องว่างอยู่ตรงนั้นนะครับห้ามหย่อนแขนหรือหย่อนขาลงไปนะฮะ
ตอนนี้เรือใหญ่ก็กำลัง ลากแพของพวกเรา ออกไปกลางเขื่อน โอ้ที่นี่มีกิจกรรมทางน้ำเยอะเลย นี่ก็เป็นบริเวณของเขื่อนศรีนครินทร์ อันนี้ก็เป็นที่พักของเรา
จุ่มที่ดูนี่เขายังตัวเล็กกว่าเราเขายังจุ่มเลยก็
นี่นะ แพยาวเฟ้ยเลยเห็นไหม
แม่ แม่จับไว้อ่ะ หน้าคนนั้นเขายังอยู่
อ่าตอนนี้ลากลากแพมาสักครู่หนึ่งหายตื่นเต้นกันละ <laughs> เริ่มเอาขาแช่น้ำกันละ ดูแพเสยาวแค่ไหน ต้องใช้เรือใหญ่ในการลากจูง ข้างหลังก็เป็นที่พักของพวกเรา เหมือนกับเป็น มาลดีฟเลย บริเวณนี้ก็เป็นรีสอร์ททั้งนั้น ทั้งหมดนี้เป็นรีสอร์ทหมด ตอนนี้อากาศดีมากเลย ครึ้มครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เวลา ประมาณห้าโมงเย็น อ่าถ่ายรอบวงสามร้อยหกสิบองศา เป็นไงกันดั้ม สนุกไหมครับ อย่าไปพยักหน้า สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ อ่า เก่งมาก แต่ย่าล่ะ สนุกมาก โอ้ ได้แช่น้ำ น้ำเย็นไหมเนี่ย ฮะ น้ำเย็นไหม โอ้ แช่ทั้งสองข้างเลยเหรอ เดี๋ยวข้างนั้น เดี๋ยวข้างนี้เนาะ ก็แพ ลากไปอย่างนิ่มนวลนะ โยกเยกนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไร เขาไปลงไปว่ายน้ำก็ยังได้อยู่เลยสบาย เรือก็ลากจูงไปเรื่อยๆ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมง บรรยากาศก็ดีมาก แดดร่มลมตกพอดี หลังจากเล่นแพเปียกเรียบร้อย ก็มาเล่นสไลเดอร์ในสวนน้ำของเด็กโดยเฉพาะไอ้ยา ลงมาแจ๋วเลยอ่ากันด้ามไม่เอาเหรอครับ กันด้ามไม่เอาเหรอ ไม่ค่อยสู้ขึ้นดีกว่า ตอนนี้ชักติดใจฮะขึ้นมา จะเล่นอุโมงค์แล้ว เล่นอุโมงค์ ดูเซออกมาเมื่อไหร่ อ้าวหายไปไหน หายไปไหนออกมาแล้วโอ้โหเก่งเลยเก่งเลยโอ้ทำไมนานจังเลย สนุกไหมเสียวไหม
สนุก
อ่าเอาอีก
เดี๋ยวไปเล่นอีกอันหนึ่งนะ
อ่าเอาเลย ด้านข้างก็มีอุโมงค์สวนน้ำนี่สำหรับผู้ใหญ่หน่อย มันจะสูงชันมากเลย เด็กๆเลือกที่นี่จะดีกว่า อุโมงค์สั้นๆน่ะกำลังมาแล้วอีกอีกอันหนึ่งอีกข้างหนึ่ง นี่มีมีอุโมงค์ใสให้เห็นด้วย อ้าว bye bye เห็นแล้ว ลงมาเลยนี่นี่นี่อุโมงค์ใสเห็นชัดเลย ปึ๊กโอ้โหท่าสวยงาม ท่าสวยงามอ่า ท่าสวยงาม อ่า แวะแวะเล่นดัมเบลแล้วก่อนนะทางขึ้นมันทำไมอย่างนี้วะ ชันเหลือเกิน อ่าสุดท้ายแล้วจะมาเล่นสไลเดอร์สีชมพู แม้โค้งเหลือเกิน โค้งมากเลย bye bye อ่ะค่อยๆลง จึกจึกจึกไอ้ยา สวยงาม สวยงามพอแล้วยัง bye bye พอแล้ว หรือว่ายัง
พอแล้ว
อ่าขึ้นเลย ตอนนี้จะถ่ายให้เห็นบรรยากาศ ยามเย็น ภายใน Ananta River Hill Resort ที่อำเภอ ศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี เป็นแพแฝด ลอยอยู่รอบๆทะเลสาบ เหมือนมาดิฟเลย ที่ Ananta River Hill Resort
อะไรอยู่
มีบ่อปลาคาร์ฟ โอ้ เลี้ยงปลาไว้เยอะๆเลย
ปลาทอง
ปลาทองก็มี โอ้ปลาคาร์ฟตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้โหมารวมกัน มีคนให้อาหาร นี่เด็กๆอ่าเด็กๆให้อาหาร
ไม่ใช่กระด้ามนะ
โอ้ ปลามารุมมาตุ้มกัน สวยถ่ายกลางคืน
จ้า
อ่าตอนนี้เด็กๆกำลังเรียกปลามา แป๊บเดียวเองปลามาแล้ว ชุมนุมกัน นี่ อ่าโยนค่อยๆโยนไป
แต่น้ำยาทำอย่างนั้นมันมันจะกระเด็น เออแล้วเดี๋ยวเห็นน้องแล้ว เออก็น่าไม่หลับดีเดียววะ
อ่าหนุกหนานหนุกหนาน หนุกหนานอ่า หนุกหนานใหญ่เลย อ่ากันดั้มนี่นิ่มเนยจะตกน้ำอยู่เรื่อย อยากจะให้อาหารปลาถึงในน้ำเลยมั้ง <laughs>
แบมือ เฮ้ยกันตั้มทำอะไรของกันตั้มเนี่ย
วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม หกห้า เวลาก็ประมาณ หกโมงครึ่ง ก็มายืนถ่ายบรรยากาศ ของ Ananta River Hill Resort ที่อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี ก็เป็นเรือนแพแฝด ที่เรามาพักกัน เมื่อคืนนี้ และคืนนี้อีกคืนหนึ่ง เป็น แพแฝด หนึ่งแพมีสองห้องนอนใหญ่ ค่อนข้างสะดวกสบาย บรรยากาศดีมาก เหมือนอยู่ที่มาลดีฟ ข้างหน้าที่เห็นก็เป็นส่วนของล็อบบี้ ที่เราเช็คอิน เช็คเอาท์ ทำใหญ่โต ตอนนี้อากาศดีมาก ลมเย็นๆ อ่อยๆ สบายสบาย ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่บนดาดฟ้า ซึ่งอยู่บนห้องอาหารที่เรารับประทานทุกมื้ออยู่ ก็จะถ่ายให้เห็นบรรยากาศโดยรอบของเขื่อนศรีนครินทร์ ในยามเช้า
เริ่มแรกก็พายเรือกันเลย สนุกไหมกันดั้มเซย่า
สนุกค่ะ
โอ้โหเยี่ยมเลย พายเรือ แคนยักใช่ไหม
พยัก เรือเรือพยักจักรนะตอนนี้เก่งมาก
ยักษ์
กันดั้มเก่งมาก
กันดั้มเก่งมากอะชูนิ้วเก่งก่อนชูนิ้ว
เออนั่งนิ่งเลยไม่โคลงเคลงอะไรเลย
กันดั้มชูนิ้วก่อนเก่งมากอ่ะ
<laughs> ชูสองนิ้ว เอ้ยสู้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 
ไหนสนุกไหม สนุกไหม
สู้สู้ ส่งเสียงหน่อย
สนุกค่ะ
อ่า
อ่า
ดังดัง อ่าถ่ายภาพนิ่งหรือยัง
มาแล้วกิจกรรมยามเช้า พายเรือ คายัก นั่งกันสามคน เซย่ากันดั้ม คุณตาช่วยกันพาย เหนื่อยยัง
จะไปเล่นน้ำแล้ว
<laughs> สนุก
เนี่ยไปจอดทางนู้นเล่นน้ำเลย
อ๋อ เดี๋ยวไปลงเล่นน้ำเลย
อ่าลองเล่นน้ำเลยเดินโฟม
ไปเดินโฟม ไหวไหม
เดี๋ยวต้อง ฝากแมสไว้ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันจะเปียก
ตาเลี้ยวหน่อย
เพราะเดี๋ยวจะไปไปไปเล่นน้ำละ
เทียบท่าที่บ้านเลย
แม่ยับหมดแล้วคุณตา
อ่ะมาเทียบท่าที่บ้าน
แม่ยับหมดแล้วคุณตาแม่ตานั่งเนี่ยยับหมดแล้ว
หลังกินข้าวเสร็จคุณตาพาเด็กๆมาเล่นเครื่องเล่น เด็กๆวิ่งฉิว ดูคุณตา ไม่ทันเด็กๆ <laughs> ล้มสองรอบ ดูเด็กๆก่อน ไปนู่น อากาศดี แดดไม่ค่อยออก ฝนไม่ตก ไหนดูคุณตาก่อน อึ๊บ อึ๊บ ยังไม่ถึงเด็กๆเลย ล้มอีกแล้ว คุณตาสู้ๆ คุณตาสู้ๆ ถึงไหม ถึงแล้ว <laughs> นั่งพักก่อน อ่ะดูเด็กๆ กันดั้ม ไปเองเลย พี่เซย่ามาดูอาการคุณตา มาดูกันดั้มฉายเดี่ยวกล้าแล้ว วันนี้วันที่สองกล้าเล่นแล้ว วิ่งตัวปลิวเลย เด็กๆชอบมาก
อ่าเด็กๆหนุกหนานกับการเดินโฟม ตัวเบาๆอย่างนี้วิ่งได้สบายเลย โอ้โหกันดั้มนี่หยอกซะเมื่อไหร่ละปะโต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  อ่า เป็นยังไงเหนื่อยไหมครับอุ้ยแต่หน้าเด็กๆเด็กๆเอาไปไหมโอ้โห เขาเดินบนโฟม มันก็เดินบนแพไม้เลยว่าโอ้โหสบายเหลือเกินวะ คุณตาเล่นซะเหนื่อยเลย อ่า เสร็จจากเดินโฟมก็มาเล่นสวนน้ำของเด็กๆ วันนี้กล้าเล่นฮะ วันนี้ใจกล้าฮะ เล่นอุโมงค์สูงเลย อ้าว ลงกันคนละอุโมงค์ ลงกันคนละอุโมงค์ มาแล้ว โอ้โห น้ำก็เฉาะนิดหน่อย เออ bye bye หน่อย เก่งจังเลย อ้าว เก่งจังเลย
เซย่าพร้อมลงแล้ว สไลเดอร์สีม่วงขาว ลงมาแล้ว คุณตารอรับอยู่ข้างล่าง ฟิว ดู สนุกไหม
วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ ที่ สิบหก กรกฎาคม เช้านี้กำลังจะเช็คเอาท์ออกจากรีสอร์ทอนันตา ซิลเวอร์ฮิล ที่ อำเภอศรีสวัสดิ์
คิวจะมา
จังหวัดกาญจนบุรี นี่ก็เป็นบ้านพักที่เรามา พักกันสองคืน สามวัน
คุณยายคุณตา
นี่ก็เป็นบรรยากาศทั่วๆไป กำลังจะเช็คเอาท์ ก่อนจะเช็คเอาท์ก็ต้องถ่ายรูป ถ่ายรูปนะเป็นที่ระลึกหน่อย ตอนนี้สิบโมง สิบโมง เป็นไงอยู่ที่นี่สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ สนุกครับ
อ่า กันดั้มกินข้าวอร่อยไหมครับ นอนหลับดีไหมคะ
ดีค่ะ
อ่า นอนหลับดี เอ๊ะ
คือกลางเผือจับมือ
กลางคืนทำไมนะ
ในกลางคืนนั่นเผือจับมือ
ไม่สวยแบบนี้เหรอ มันมืดมั้งมองไม่เห็น
ไม่ใช่กันนะไม่ได้เผือจับมือสิ
นี่ ถ่ายให้เห็นบรรยากาศโดยรอบอีกครั้งหนึ่ง
กันนะมาสะดุ้ง คุณตา
ในตรงกลางก็เหมือนกับเป็นทะเลสาบ
คุณตา
มีบ้านพักเป็นปลาแฝด
เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังของคืนนี้
ก่อนจะกลับบ้านวันนี้ก็แวะที่ร้านกาแฟ เอช ทู River Cafe ที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี มากินไอติมกันก่อน พักผ่อนคลายร้อน เซย่าเป็นยังไงคะ
อร่อยค่ะ
รสอะไรของเซย่าเนี่ย
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นะ อร่อยโอ้ยเกือบ
มีเยลลี่อยู่ข้างในด้วย
โอ้ เกือบหมดแล้วฮะ นี่ก็เป็นโกโก้ เอ๊ะ ไม่ใช่นะ ชาเย็นใช่ไหมของกิ๊กใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ่า
ชา ชา ไทย
ชาไทยเออ
ชาไทยเฉาก๊วย
ของคุณตายไม่มานะ สั่งโกโก้ไป
นมเย็นนมชมพูมายังกันนะบอกคุณตาดิ
อ่า
นมชมพูกันนะมายัง
ไหนนมชมพู
ยัง
ยังไม่มา
บอกคุณตา
ทุกคนก็อร่อยอร่อยเป็นอาหารว่าง
ยังไม่มา
เดี๋ยวเย็นนี้ก็ไปกินชาบูกัน
ชาบู
สวยงสวยงาม
ท่องเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมทททเขาเพิ่มเติมแหล่งท่องเที่ยวแสนมากมายเช่นท่องเที่ยวเชิงอาหารเชิงบริการเชิงสุขภาพ
สวยงามพอแล้วยัง บายบายพอแล้ว